ใครที่ไม่เคยเป็นกรดไหลย้อนนี่จะไม่ทราบนะว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทรมานขนาดไหนนะ จะกินแต่ละมื้อก็ไม่อยากก็กลัวอาหารไปเลยบางคนแค่คิดจะกินก็กลัวแล้วเครียดแล้วนะครับ บางคนเนี่ยกินไปได้หน่อยหนึ่งก็เลอเลอนะแสบร้อนกลางอกนะ กินแล้วก็นอนไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้อีกตั้งนานนะครับ เพราะฉะนั้นการกินกลายเป็นปัญหาของคน ซึ่งจริงๆแล้วการกินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ให้ความสุขกับคนนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย ทรมานจริงๆนะครับ ผมได้ลองบอกวิธีการในการรักษากรดไหลย้อนไปนะก็แน่นอนแหละการรักษาแผนปัจจุบันน่ะ คุณหมอก็จะให้ยาลดกรดนะครับรักษาระยะเวลาหนึ่งนะครับอาจจะให้ยาช่วยเพิ่มการ ขับของลำไส้นะการเคลื่อนที่ของลำไส้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แนะนำวิธีการปฏิบัติตัวเช่นการควบคุมน้ำหนักการออกกำลังกายการพักผ่อนการคลายเครียดเป็นต้นนะ เมื่อวานเนี่ยได้พูดถึงตัวเคอร์คิวมินหรือขมิ้นชันนะซึ่งมีงานศึกษาที่เคยเอามาเทียบเคียงกับยาลดกรดปรากฏว่าเคอร์คิวมินเนี่ยก็ใช้ได้ดี มีท่านผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์ถึงผงกล้วย ดิบนะหรือกล้วยดิบเนี่ยว่าอาจจะช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้นะครับผมลองไปหาดูนะมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนเรื่องกล้วยดิบที่เอามากินนะในการลดกรดลดอาการกรดไหลย้อนได้ไหมจริงๆมีการศึกษาด้วยนะครับเพราะว่าในกล้วยดิบเนี่ยมันมีสาร ออกฤทธิ์หลายอย่างเลยเช่นแทนนินเนี่ยมีฤทธิ์ฝาดสมานนะช่วยในการบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยพอกินกล้วยเนี่ยดีขึ้นแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับคนนะเพราะบางคนเนี่ยกินกล้วยแล้วเกิดอาการท้องอืดมากขึ้นให้สังเกตอาการของเราเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากมีแทนนินแล้วเนี่ยมันยังมีสารเพคติน นะแล้วก็ใยอาหารซึ่งอยู่ในกล้วยเนี่ยซึ่งสารพวกนี้มันช่วยในการขับถ่าย นะพอเราได้ไฟเบอร์ต่างๆมันจะทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับอาหารเนี่ยก็จะไม่ค้างคาอยู่ในระบบทางเดินอาหารนานเพราะฉะนั้นเนี่ย อาการของกรดไหลย้อนก็มักจะดีขึ้นนะครับนอกจากนั้นในกล้วยดิบเนี่ยจะมีสารไซโตอินโดไซน์และลิวโคไซยานิดีนนะครับซึ่งไอสาร2ตัวเนี่ย มันป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารแล้วมันกระตุ้นเซลล์เยื่อบุ ของกระเพาะของไอตัวเคลือบของหลอดอาหารเนี่ยนะครับให้มีการเคลือบมีเยื่อมาเคลือบมากขึ้นนะครับ แต่ว่าการศึกษาในระยะยาวๆจริงๆว่ากินกล้วยไปนานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ การใช้ขึ้นอยู่กับผลเป็นรายๆไปนะครับทีนี้กินยังไงนะในงานศึกษาเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ใช้ผงกล้วยดิบนะครับ10 กรัมนะชงกับน้ำอุ่นนะประมาณสัก100 ซีซีหรือถึง200 ซีซีให้ดื่มก่อนอาหารวันละ3ครั้งนะอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นนะครับแล้วก็กินอาหารให้สม่ำเสมอนะครับการที่เรากินผงกล้วยดิบเนี่ยนะจะช่วยให้ร่างกายดูดซึม สารออกฤทธิ์ได้ดีและรวดเร็วนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นแผลในทางเดินอาหารส่วนต้นนะ นะสารสำคัญอย่างที่บอกไป แต่ยังไงก็ตามนะ กินมากไปในบางคนต้องบอกว่ามีผลในการทำให้ท้องอืดได้ เพราะฉะนั้นเมื่อกินแล้วอาการดีขึ้นแล้ว ก็ต้องหยุดนะครับ บางคนบอกโอ้โหจะไปหาผงกล้วยดิบที่ไหน เอาจะกินกล้วยดิบเลยได้ไหม กินได้แต่ไม่ให้กินติดต่อกันนานๆนะลองกินดูเองก็ได้นะ เพราะว่าในกล้วยที่มันดิบๆเนี่ยมันจะมีรสฝาดรสฝาดนะคือรสของแทนนินนะครับ ซึ่งแทนนินเนี่ยมันทำให้เกิดอาการท้องผูกได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดิบมากไปนะก็พูดจริงๆก็ท้องอืดได้ แต่ก็มีสารออกฤทธิ์ถ้าสุกมากไปแน่นอนมันมีไฟเบอร์ แต่มันก็มีน้ำตาลเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นกินกลางๆกันแล้วกันนะก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ในคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ย ทรมานมากจริงๆ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิป เพราะฉะนั้นอะไรที่น่าลองก็ลอง มันมียาที่เป็นวิทยาศาสตร์เลยที่หมอชอบใช้ตัวหนึ่งซึ่งใช้ได้ผลดีเลยนะครับ ก็ไอตัวที่กินหลังอาหารแล้วมันจะไปเคลือบผิวกระเพาะไม่ให้น้ำกรดเนี่ยมันเอ่อขึ้นมาในหลอดอาหารนะทำมาจากสาหร่ายนะ ก็ลองไปดูแล้วกันว่ามียาประเภทนี้อยู่จริง ๆ นะครับ แต่ผมคงไม่ได้พูดชื่อยี่ห้อนะ แต่ยากลุ่มนี้กินแล้วเนี่ยคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยก็ดีขึ้นได้ การปฏิบัติตัวนะอย่าเครียดมาก คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมักจะพ่วงมากับความเครียดนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามลดความเครียดลงนั่งสมาธิ สูดดูลมหายใจเข้าออกนะลดน้ำหนักควบคุมปริมาณอาหาร อย่ากินจนอิ่มเกินไป น้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะพอดีนะครับ แล้วก็ถ้ารักษาไปนานๆแล้วไม่หายอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ส่องกล้องดูด้วยนะว่า มันมีเรื่องอื่นที่ไม่ใช่กรดไหลย้อนร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ Your friend is a doctor Dr. V Channel.